ทำได้ยังไง เบิร์ดเดือดจัด แตงโมถูกแอบอ้างเล่นพนันออนไลน์ ก่อนหน้านี้เบิร์ดแฟนแตงโมถูกผู้ไม่หวังดี สร้างติ๊กต็อกปลอมทำให้มีผู้หลงเชื่อ กดติดตามติ๊กต็อกดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทั้งยังถูกมิจฉาชีพ สร้างเพจเฟซบุ๊กปลอม โดยใช้ชื่อว่า stonerbkk.shop ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ ไอจี ของทางร้าน ใช้รูปเบิร์ดเป็นรูปโปรไฟล์ จนทำให้แฟนคลับเกิดความเข้าใจผิด สั่งซื้อเสื้อจากเฟซบุ๊กปลอม ล่าสุดเบิร์ดเจอเรื่องราวในลักษณะนี้อีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพถูกปลอม TikTok ลงใน ไอจี ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่าแอบอ้างนะครับ และเจ้าตัวก็ได้โพสต์เล่าเรื่องราวอีกครั้ง หลังจากที่ถูกเว็บพนันออนไลน์แอบอ้าง ซึ่งเจ้าตัวเขียนข้อความว่าแอบอ้างไม่เล่นพนันออนไลน์ ก่อนที่จะโพสต์เดือดอีกครั้ง หลังเว็บพนันออนไลน์ใช้ภาพของแตงโมแฟนสาวอ้างเล่นพนันออนไลน์ พร้อมเขียนข้อความว่ารูปผมคนเดียวยังไม่พอ ยังเอารูปแฟนผมมาหากินแบบนี้ แอบอ้างยังเล่นพนันออนไลน์ พร้อมแนบสัญลักษณ์รูปเท้า โดยชาวเน็ตต่างเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มเบิร์ดกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ